อ่าสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ T N T Plug Channel นะครับ Channel โอเคครับวันนี้เรามาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะ วันนี้เราจะมา ทำคลิปอะไรกันนะ อ่ะเดี๋ยวดู อันนี้เห็นไหมครับเห็นโคมไฟไหม ดูข้างบน อันนี้โคมไฟห้องน้ำผมนะมีนกอินทรีอยู่เลยนะ วันนี้เราจะมาทำกันนกพิราบมาเกาะขี้นะครับ โอเค อุปกรณ์นะ กาวตาช้าง ตะปู สำลีนะครับ อ่า ลงทุนงบแค่ ตะปูสองอัน สองกล่องสี่สิบนะครับแล้วก็ สำลีของลูก กาวตาช้างยี่สิบเก้าบาทก็เป็นหกสิบเก้าบาทนะ แปะอะไรผมอันนี้มันยังอันนี้มันเละไปแล้วแหละโฟมอันนี้แต่ผมล้างมาแล้วนะ แต่ดูเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันเละเลยตัดนี้ไปก่อนนะ การถือก็ไม่เอามานะครับดูดิ นกมันขึ้นไปนอนบนนั้นนะแล้วมันก็ขี้ใส่โคมผมนะแล้วก็ดูข้างล่าง ให้ดูข้างล่าง อือหือ มันน่าไหม เละหมดดูพื้น ฝั่งนี้ก็มาเกาะขี้นะนะ ฝั่งบ้านสวนผมนะ อันนี้ผมเอา อินทรีมาห้อยไว้นะมันก็ไม่เกาะนะ แต่ปีกอินทรีผมยุ่ยละ นะ เดี๋ยวมางวดหน้าค่อยอ่าเดี๋ยวนี้งวดนี้เราทำฝั่งนี้ก่อน นี่ก็ห้องน้ำผมนะ ห้องน้ำอยู่ดีนะครับ ไม่มีตัวอะไรนะ ห้องน้ำ โอเค นะครับผม นี่แหละนี่เรามาทำข้างนอกนี่แหละดูขี้ นะครับแล้วผมจะทำการล้างก่อนนะ ล้างถอดโคมออกมาเดี๋ยวไปเอากระไดบ้านนู้นมานะครับ อันนี้ห้องเก็บของผมนะอันนี้บ้านอีกหลังของผม บ้านหลังหลังแรกนะ เป็นบ้านของ เป็นของบ้านของลูกชายคนโตนะครับ ตอนนี้ให้น้องมาอยู่นะ อันนี้ก็ นี่ครับ ดูดิ ขี้ดิ ดูมัน แล้วข้างหน้าด้วยนะ หน้ามุกผมหน้าบ้านนะ แม่งขี้เต็มเลยมันหาวิธีการยังไงไม่รู้เลย ดูดิ มันเละมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมล้างก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดให้ดูว่าผมจะทำยังไงนะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งครับ มาทำสายยางขึ้นไปฉีดเลยนะ แล้วก็ขัดเลย ใช้แรงงานเมียครับ เรามาเอากระไดนะครับผม นี่ใครมีต้นใครเล่นใบด่าง มาเอาบ้านผมได้นะ ดู เป็นไง ฮัลโหล นี่โชว์ใบด่างหน่อยนะ ดูยันยอดนู่นเลยนะ ยอดต้นชะมวงนะครับ ใครเห็นต้นชะมวงใหญ่ขนาดนี้บ้าง ต้นชะมวงนะที่เขาไปทำหมูชะมวงอ่ะ อ่ะยังไง ขึ้นมานู่น โอเค ไปเอากระไดขึ้นไปถอดโคมมาครับ อ่าครับ เรามาดูอุปกรณ์ครับ นี่ การกันนกนะตะปูนะครับ นี่ แล้วเราจะบีบกาวใส่ สำลีนะครับ แล้วก็หัวตะปูหัวตะปูด้านแหลมขึ้นนะ เอาตูดมัน ปักลงนะครับ มันจะแข็งนะถ้ากาวเจอกับสำลีนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกัน หมดเลย นกพิราบนี่ มันเป็นปัญหาจริงนะ อ่ะ อ่ะ ที่รักประเจาะอะไรนะครับ <laughs> งงกับมือถ่ายมากเลยนะจะหล่นไปข้างล่างเปล่าวะเนี่ย หล่นไปคว้าผมทันมั้ยเนี่ย
มองไม่เห็นอะ
หาที่มั่นก่อนนะครับ เนี่ยเราก็จะปูตะปูวางข้างบนนี้นะ นี่นะครับ วางเป็นแบบนี้ เห็นไหม แค่นี้มันก็ บินมาเกาะมันก็จะทิ่มมันนะ เนี่ยก็ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวดู
มันจะละลายติด ติดพลาสติกไหม
อืม
กาวอะ
ไม่ติด
มันจะไม่มีหลักอะสิ
อืม ถ้าเราใช้สำลีไง สำลีคลุมเข้าไป คลุมสถานตะปูนะครับ พอสำลีเจอกับ อ๋อ พอสำลีเจอกับ กาวตาช้างเนี่ยครับ มันจะแข็งโป๊กเลยนะ เวลาแห้งนะครับ
ใช้เยอะป่ะ เอาแค่สาม สามอันก็พอพอ ทำแค่สามอันได้ไหมอ่ะ
สามอันเหรอ
ซ้ายขวาแล้วก็กลาง
กลาง
ฝั่ง เออ ไม่ต้องติดขอบไม่ต้องติดรอบไง
อืมสามตัว
เออมันก็ไม่เกาะอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องติดเยอะ
อ่าครับภรรยาบอก สามอันพอ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ตรงกลางแค่นั้นเอง
ลูกก็ ดื้อที่เป่งเลยนะไปเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆแล้วก็ ตัดจบไปก่อนนะ ให้แฟนไปดูลูกก่อนนะ เฮ้ย บ้ากาวตาช้างมีแต่ลม
ก็ใส่เยอะอ่ะมันต้องใส่นิดเดียวมันต้องมีฐานของมันอยู่แล้ว เอาพ่อค่อยๆเอาตะปูวาง
หมดแล้วดูดิ ตัดไปก่อนแม่ บีบมีการไว้หน่อย อ่าเนี่ยครับ พอติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตะปูมันจะเด่ขึ้นมานะ พอนกพิราบมาเกาะมันก็จะทิ่มมันนะครับ แล้วนี่มันจะแข็งมากเลยนะ แข็งเหมือน พลาสติกแข็งเลยนะครับพอสำลีโดนกาวร้อนเข้าไปนะครับ มันจะไม่ล้มนะ แข็งปักนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับทำ เห็นไหมมันจะเป็นเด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  อ่า เดี๋ยวมองจากมุมล่างมามันก็จะไม่เห็นนะครับ มันก็จะเห็นแค่ตะปูนะ อันนี้ก็กันนกพิราบมาเกาะ มันมานอนนะครับตอนคืนแล้วมันก็ขี้ อ่า โอเค เดี๋ยวอีก กลับบ้านอีกรอบเรามาดูกันว่ามันจะมีขี้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ่ายมุมล่างให้ดูนะ อ่าเนี่ยครับมุมล่างมันจะย้อนแสงมันจะมืดหน่อยนะ มองไปมันจะไม่เห็นตะปูนะครับมันก็จะดีกว่าอะไรไปห้อยนะ มันก็จะสวยงามกว่านะครับเห็นไหมจะเห็นแค่ตะปูมันเด่ๆนิดๆหัวตะปู มองอย่างนี้จะไม่เห็นเห็นแค่หัวตะปูนะ อ่าถ้าใครไม่สังเกตก็จะ เห็นแค่โคมนะครับ เวลามันขี้มันก็จะขี้ตกลงมานี่ ถ้าทำให้เลอะสกปรกนะเชื้อโรคนะครับ อ่ะเราก็ปิดคลิปกันแค่นี้นะ ทำที่ กันนกพิราบไม่ให้มาเกาะขี้นะงบก็ หกสิบเก้าบาทนี่ นะครับผมหกสิบเก้าบาทนะถ้าใครกาวไม่พอก็ซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ถึงร้อยแน่นอน โอเคครับผม สวัสดีครับยังไงก็ฝาก กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับผม T N T Plug Channel ครับผมลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย